การเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี และกล่าวให้โอวาทเป็นลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านร้อยหกสิบแปดในวันนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบันทุกท่านคงจะประจักษ์อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า สถานการณ์บ้านเมืองของเราขาดซึ่งกิจการของลูกเสือ มุ่งเน้นที่ระบบหมู่ มุ่งเน้นการปฏิบัติงานเป็นหมู่
โรงเรียนจอมศรีวิทยาคารครับขอบคุณครับ
กอง จัดแถว ลูกเสือเดินขึ้นมาอีกสองก้าว ลูก ตามระเบียบ พัก
การเรียนรู้กิจกรรมต่างๆณค่ายแห่งนี้ พี่น้องลูกเสือครับ สิ่งหนึ่งที่เรามาอยู่ร่วมกัน จำนวนสี่โรง
ตรง เนตรนารีซ้ายหัน ลูกเสือขวาหัน
เสือพงมาน สมัครสมานโดยมีสามัคคีมานาพวกเราเราจะรักร่วมกันและจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล อวิทยา รักว่าเสื่อมจากเกียรมือเรื่องสืบต่อไปช้านาน ระลึกกันใจ ใจรักให้นานพวกเราเราชื่นบานว่ากิจการลูกเสือไทย อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเราสู่กันบ้าง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นทั้งเมืองทองของพี่น้องเราคนไทย อาเที่ยวนี้จึงได้เมืองเก่า เจ้านายใจเศร้า ถูกกระตึงรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจเรารักข้าศึกเฝ้าฟานแรงรานและวอดวายอาเราโทษนาจะหลักฟังแล้วเศร้าใจอนุสรณ์เตือนใจคนหลัง แม้ชีวิตยอมทิ้งเพื่อชาติตราเลือดไทยและประมาณไหลหลั่งอาชาทั่วพื้นแผ่นดินทองไทยก็ไม่ไทยที่ใจชาติเป็นเจริญไทยไม่เคยถอยลงเชิงจากศัตรูบางระจันเป็นที่เราจะกลัวจอมดาบฟาดฟันศัตรูสู้เธอและชีวิตชาติตายเพียงเลือดอย่างสุดท้ายก็ให้คงอยู่ และทอง ของไทยนั้นมีเพศศัตรูถ้าใครลูกหลานแล้วตัวเพื่อครัวและที่ใจงามเพื่อครัวและที่ใจงามแต่เราได้รอดจะทำคอยแล้วก็ได้สู่ยุค มาให้จับปะดงบำรุงเศรษฐกิจชอบใช้แต่ถ้าอารมณ์แรงใส่คนละก็นำลงไปชาวนาภูมิใจชาวไทย อาวุธของลูกเสือสามัญคือไม้พรองลูกอาวุธของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่คือ ไม้งามพวกเราได้เตรียมมาไหม ไม่โอ้โหเยี่ยมมาก อ่ะใครที่เอาเตรียมมาก็เอาถือไปด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่ไม่ได้เตรียมมาก็มีไม้งามอยู่กับ